เกน,นะคะเ,เกนเนี่ยชอบทําสีผมบ่อยมากค่ะแล้วก็ปีนึงเนี่ยจะทำหลายครั้งทําหลายร้านร้านไหนเพราะว่าทำดีมีผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยก็จะไปหาแต่ก็จะเกิดปัญหาผมร่วงรีบแบนแล้วก็หลุดขาดเวลากลับมาสาระเนี่ยค่ะผมก็จะร่วงเยอะมากตามพื้นบ้านตามผม ก็ต้องหลุดสูตนเนี่ยในน้อยสองวันเนี่ยต้องหยุดละก็จะมีผมผมหลุดร่วงเนี่ยเยอะมากแล้วก็มีพี่คนหนึ่งในร้านประจำก็พอดีเขาไปลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนึงก็เลยมาแนะนำให้เราใช้เราก็เลยมาลองใช้ดูปรากฏว่าใช้แล้วเนี่ยผมหลุดร่วงน้อยลงค่ะแล้วก็ผมเนี่ยไม่แบนไม่ติดหนังหนะละ แล้วก็ผมมุ่งขึ้นสลวยขึ้นดูดูเงาขึ้นรากผมก็แข็งแรงเวลาวีผมหลินงเถิดเนี่ยค่ะผมไม่รวม่วงติดเนืลอเมือ่อก,ก่อนแค่สารแค่เนะะี้ยค่ะผมก็จะมีผมร่วงติดเนือละแต่ตอนเนี้ปัญหาก็อาจจะมีบ้างเยอยู่แต่น้อยมากผมตามพื้นเวลาเราดูกับเครื่องหลุดผมเนี้ยค่นนะ,คะก็จะไม่ค่อยมีผมละ ก็ต้องขอของคุณผลิตภัณฑ์ไลโอนะคะที่ทําให้แบบรากผมแข็งแรงอยากให้ทุกคนลองเปิดใจมาใช้ดูค่ะกัญชัยกำเนิดพลอย<ม>ไลโอกําเนิดผม